สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ตึกพิเศษโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิ์นะคะ จะมาแนะนำวิธีการอาบน้ำทารกแรกเกิดสำหรับคุณแม่มือใหม่ ที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการอาบน้ำทารกนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะสำหรับอาบน้ำทารกแรกเกิดนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือสำลีแห้งนะคะ เป็นสำลีก้อนธรรมดานะคะ แล้วก็2ก็จะเป็น normal saline นะคะสำหรับเช็ดตาทารกแรกเกิด หรือถ้าไม่มีเราสามารถใช้เป็นน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว สามารถเอามาเช็ดตาลูกได้นะคะ ตัวที่3เลยก็คือแอลกอฮอล์ 70% นะคะสำหรับเช็ดสะดือทารกแรกเกิดนะคะ แล้วก็4ก็คือเป็น cotton bud นะคะ ที่ใช้ เช็ดสะดือทารกแรกเกิดนะคะ ตอนในการอาบน้ำของทารกแรกเกิดนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องตรวจสอบสถานที่ในการอาบน้ำลูกทุกครั้งนะคะ สถานที่จะต้องไม่มีลมโกรกไปมา ถ้าเปิดพัดลมหรือแอร์อยู่จะต้องปิดให้สนิททุกครั้งก่อนที่จะอาบน้ำลูกนะคะ สำหรับช่วงเวลาในการอาบน้ำทารกแรกเกิดนะคะ เราจะอาบทุกวันวันละ2ครั้งนะคะ ในช่วงเช้าก็จะอาบช่วงประมาณ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ส่วนในช่วงบ่ายก็จะอาบเป็นช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย2โมงนะคะ ในส่วนของการสระผมทารกแรกเกิดนะคะ คุณแม่สามารถสระได้ทุกวันเลย หรือจะสระเป็นวันเว้นวันก็ได้นะคะ เมื่อเราจะสระผมลูกนะคะ จะต้องมีการห่อตัวก่อนทุกครั้ง เดี๋ยวพยาบาลจะสาธิตนะคะ ในเรื่องของการสระผมของทารกแรกเกิดก่อน สำหรับขั้นตอนในการสระผมทารกแรกเกิดนะคะ ให้คุณแม่ห่อตัวน้องให้เรียบร้อยในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ ประคองตรงต้นคอและศีรษะของทารกไว้ ใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วกลางนะคะ ในการปิดหูทั้งสองข้างของทารกไว้นะคะ เพื่อป้องกันเวลาอาบน้ำเนี่ยอาจจะมีน้ำเข้าหูของทารกได้นะคะ และก่อนที่จะอาบน้ำทุกครั้งจะต้องมีการตรวจสอบอุณหภูมิของน้ำด้วยนะคะ โดยการใช้เป็นบริเวณท้องแขนนะคะ จุ่มลงไปตรงบริเวณน้ำที่เราเตรียม เพื่อตรวจสอบดูว่าอุณหภูมิพอเหมาะไหม ที่ให้ใช้ท้องแขนนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่บางที่สุด แล้วก็มีความคล้ายคลึงกับผิวของทารกมากที่สุดนะคะ เมื่อเราตรวจสอบอุณหภูมิแล้ว อุณหภูมิสามารถอาบได้ แล้วก็ใช้มือนะคะ สัมผัสน้ำและเอามาลูบหน้าของทารกเพื่อให้เขา คุ้นชินว่าเขาจะได้อาบน้ำแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นใช้เป็นฟองน้ำนะคะ บีบน้ำแล้วก็ บีบที่ศีรษะของทารกนะคะ ให้เปียก ก่อนที่จะเริ่มสระผมนะคะ ใช้มือนวดเบาๆนะคะ ไม่ต้องใช้เล็บในการเกา เพราะว่าศีรษะทารกค่อนข้างบาง การที่เราใช้นิ้วหรือเล็บไปเกาที่ศีรษะของลูกอาจจะทำให้มีแผลเกิดขึ้นได้นะคะ ใช้แค่ลักษณะของการนวดก็พอนะคะ สำหรับขั้นตอนในการอาบน้ำทารกแรกเกิดนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้เราสระผมไปแล้ว แล้วเช็ดผมทารกให้แห้งแล้วเรียบร้อยนะคะ วิธีการในการอาบน้ำทารกแรกเกิดนะคะ คุณแม่ต้องใช้มือข้างที่ถนัดนะประคองที่บริเวณศีรษะและต้นคอของลูกนะคะ ส่วนอีกมือนึงประคองตรงก้นนะคะ หลังจากนั้นก็เอาน้อง ลงไปในอ่างอาบน้ำได้เลย ถูตามบริเวณซอกคอนะคะ แล้วก็บริเวณแขน เราอาบน้ำบริเวณด้านหน้าของน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ใช้มืออีกข้างหนึ่งประคองบริเวณต้นคอและศีรษะเหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ทารกคว่ำหน้าไปนะคะ แล้วก็อาบด้านหลัง ถูตามบริเวณซอกเหมือนเดิม ซอกคอ แขน ก้นนะคะ หลังจากที่อาบน้ำน้องเสร็จแล้วนะคะ ต้องรีบเช็ดตัวให้แห้งนะคะ แล้วก็ เช็ดเสร็จเรียบร้อยก็เอาน้องมาใส่เสื้อผ้าตรงในเสื้อผ้าที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ต้องรีบใส่นิดนึงเพราะว่าเด็กเขาจะสูญเสียความร้อนออกจากร่างกายได้ค่อนข้างง่าย
เช็ดสะดือเด็กนะคะ เราจะเริ่มจากการเช็ดตาก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นส่วนที่สะอาดกว่าสะดือนะคะ เราสามารถใช้สำลีได้นะคะ2ก้อนประกบกัน แล้วก็ถ้ามีน้ำเกลือใช้เป็นน้ำเกลืออย่างที่แนะนำไปเบื้องต้นได้นะคะ บิดให้พอหมาดนะคะ ส่วนที่ประกบกันเราจะใช้กับตาของน้องนะคะ ที่ตรงนะคะ แล้วก็เช็ดจากหัวตามาหางตานะคะ ก้อนที่2เราก็เช็ดเหมือนเดิมนะคะ หัวตามาหางตาได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการเช็ดสะดือนะคะ เช็ดสะดือเราสามารถใช้เป็น cotton bud ได้นะคะ ชุบกับแอลกอฮอล์ที่เตรียมไว้นะคะ เริ่มต้นนะคะ เราสามารถเช็ดได้จากข้างในโคนเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวน้องเจ็บหรือร้องนะคะ วนเข้าไปเลยนะคะเราสามารถเช็ดจนสีเหลืองๆหลุดออกนะคะ พอครบรอบหนึ่งนะคะ เราสามารถวนออกเป็นก้นหอย ไม่ซ้ำที่เดิม ไม่กลับไปกลับมา ถ้ารู้สึกไม่สะอาดให้เอาก้อนใหม่นะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ เราสามารถเช็ดจากโคนขึ้นมาที่ ด้านบนของสะดือได้เลยนะคะ สะดือเราจะสามารถเช็ดได้เช้ากลางวันเย็นนะคะ จนกว่าจะหลุดเลย 7-10 วันแล้วแต่คนเร็วช้านะคะ ใกล้หลุดก็ไม่ต้องดึงนะคะ ให้หนังหลุดเองนะคะ
บ้างคะคุณแม่สำหรับการอาบน้ำทารกแรกเกิดของเรา ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ ทางโรงพยาบาลค่ายของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมของคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ หากมีปัญหาหรือข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถโทรมาติดต่อที่เบอร์ของตึกพิเศษโรงพยาบาลค่ายได้เลย สอบถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะสำหรับการดูแลทารกแรกเกิด สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ